สวัสดียามเช้านะครับผมของสองจุน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเหยียบไว้เหยียบไว้เออทับไว้ ทับไว้ หวานขาน้อง เรียบร้อย เช้าก็จะปล่อย ออกมาเล่นนะครับผมออกมาเล่นอย่างนี้แหละเพราะว่าพ่อควานก็จะได้ทำความสะอาด แล้วก็จะเก็บขึ้นรถ พี่ก็ แย่งล้อไป หาเรื่องแต่คนได้บัดนี้บ่มีล้อรถเล่น ว่าได้ล้อน้อยอือ ได้ล้อน้อย ไปอ่างพี่เลย อ่างพี่เลย
ไปเมื่อ ขาพ่อยขาดอันนี้ถึงกับขาทั้งหัวกัน
เอาเอา เออเตะออกมา เออบ่ให้บ่ให้ เออถือแลนเลยเออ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 มาวะตามมาวะเออ เออลงน้ำเลย
น้ำกินเขา
อืม ขี้ดื้อบ่เออแลนมันนี่แลนมันนี่แลนแลนไล่ย่ายบ่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยายสิป้อนกล้วย
แลนไล่ย่ายบ่นี่ โอ้ยแล้วมาหายังคอย อุ้ย อุ้ยอุ้ยได้ล้อใหญ่บ่นี่ อื้อได้ล้อใหญ่บ่นี่อื้อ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  อื้อได้ล้อใหญ่บ่นี่ เอาไปอื้ออื้อ ห่าวแท้ห่าวแต่เช้าแต่มื้อนี่ มาเลยเด้นี่ มาหาล้อเด้บ่นี่นี่จะไปลงน้ำเขา แฮ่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 ขี่สร้างเนี่ยเอ้ยเจ้าเออเออว่ามันลูกบอล
ตายประทัดในลูกบอล
ว้าว อ้าว โอ้ทางบนหิวกล้วย จอยเร็ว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 ยายป้อนแล้วยายป้อนอ้ายแล้วจอยจอยยายป้อนอ้ายแล้วเออเออยายป้อนได้บ่ป้อนได้บ่ ป้อนได้บ่ สไลด์โค้งเออสไลด์โค้ง
บ่ทันแน่
จอยเร็วจอยเร็ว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 โอ้แม่ล็อกไว้แม่หนีไว้ แม่หนีไว้จอยเร็วเร็วยายยายป้อนกล้วยอ้ายยายยายป้อนกล้วยอ้ายแล้วยายป้อนกล้วยอ้ายแล้วอื้อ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 เอามาเอามาเลย บ่เอา สไลด์โค้ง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 เออ หมุนทางพุ่นก็อยากออกโอ้ยออกแน่โอ้ย โอ้ย เออเออเออหมาเห่าเออเออหมาเห่า อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับผม